สวัสดีครับ วันนี้ผมซื้อไอเนี่ยเลื่อย ตัดแต่งกิ่งไม้ไร้สายมาของ OSUKA นะครับ เนี่ย OCPS สี่สองเจ็ด ขีด D หนึ่ง เนี่ยข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูต่อ เดี๋ยวดูคุณสมบัติมันก่อนอันนี้ผมซื้อมาครบชุดนะครับมีไอ้ ที่ว่าตัว ไม้มันที่สามารถ ตัดแต่งกิ่งที่ที่สูงได้ เนี่ย ไอ้มอเตอร์ brushless นะครับแล้วก็ขนาดใบเลื่อยหกนิ้ว ความเร็วรอบก็ สองพัน แปดร้อยห้าสิบ RPM ความยาวด้าม มีสาม สามท่อน ไซส์นี่เลยแล้วก็แรงดัน ยี่สิบ โวลต์ น้ำหนักตัวก็ สอง จุดหกสาม กิโล เนี่ยรวมแบตแล้วก็สามโล เนี่ยก็ มาอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปดูข้างใน เนี่ย นี่ครับตัวกล่องมันก็จะบอกมาแล้วก็มีมีอะไรให้ก็มีแบต มีด้ามจับมีสายชาร์จ แล้วก็ไอ้นี่สี่ท่อนไอ้ตัว ด้ามมัน เนี่ย เดี๋ยวค่อยๆดูไปเนี่ยตัวมัน เดี๋ยวค่อยมาดูเจาะรายละเอียดของแต่ละตัวไอ้นี่เป็นที่ปรับโซ่ได้ สามารถปรับได้แล้วก็เนี่ย เป็น safety ด้วยนะคือถ้าไม่กดก็ ถ้าไม่กดปุ่มนี้ก็กดไม่ลงเป็น safety ของ ทุกระบบมันต้องมีอยู่แล้วไอ้ที่เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องความเร็วอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอดูข้างในก่อน ด้ามจับ เนี่ยแล้วก็ ไอ้ตัวท่อนมาเนี่ยสี่ท่อน รวมกับเมื่อกี้ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวค่อยประกอบให้ดูแล้วก็มี แบตเตอรี่ สายชาร์จ ครบชุดเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวดูคู่มือก่อน ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง ใช้ไม่ยากหรอกผมว่า แต่ว่าต้องดูข้อควรจำมันมีอะไรอย่างที่เคยบอก ต้องศึกษาคู่มือดีๆ เขาก็จะบอกวิธีทำความสะอาดวิธีดูแลแบต เนี่ย ในตัวแบต เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูใน ในแบตเขาบอกว่ามันมีสามขีดเดี๋ยวให้ดูว่าขีดไหน อ่ะเนี่ย มันจะมีสามขีดถ้า สามช่องก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ้ยถ้าสองช่องเนี่ยก็คือ สามสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย แล้วก็ ถ้าช่องเดียวก็ ศูนย์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อก็ง่ายดีบอกเป็นขีดอย่างเงี้ย ก็จะมีวิธี ประกอบคำเตือนอะไรต้องศึกษาดูก่อน สเปคมัน เอา ก็ ศึกษาดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปใช้งาน อ่าตอนที่ประกอบการใช้งานก็ แค่เอาแบตใส่ แล้วก็กด กด safety เดี๋ยวลองให้หมดทุกอันจะประกอบให้ดูแล้วค่อยเอาไปลองตัดต้นไม้กันกิ่งไม้ เขาบอกว่าข้อควรระวังไม่ควรตัดเกินเท่าไหร่ตะกี้เห็นแวบๆใน คู่มือสี่ต้นไม้ขนาดสี่นิ้ว คือเราต้องศึกษาก่อน ทีนี้ถ้าจะประกอบเข้ากับไม้ ก็ออก เนี่ยไม้มันจะมี มีมาให้แบบนี้ ไอ้นี่ไปประกอบเข้ากับตัว เนี่ย อันนี้แทนแบต แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆ เห็นไหมทีนี้ไอ้ด้ามมันนะ มันจะเป็นขั้วเพราะฉะนั้นต้องเสียบให้ เข้านะครับ เนี่ย คือมันจะเป็นขั้วอย่างเงี้ยให้ให้ดูก่อน มันจะเป็นร่องอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบเข้าไป เดี๋ยวดูดีๆก่อน ถ้าสมมติมันเข้าล็อกให้ดูตรงนี้ เห็นไหม มันจะมีตัว ถ้าเข้าล็อกนะครับ นี่ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ตรงจุด stop เขาเนี่ย แล้วก็กดเข้า แล้วก็ ใช้แบตมาใส่ตรงนี้ แบตต้องมาต่อที่ด้าม แล้วก็เหมือนเหมือนเดิมก็คือไอ้นี่ตรงที่จับก็มี safety เหมือนกัน กด safety ลงแล้วก็ ก็ไม่น่ายากเดี๋ยวจะลองเอาไปตัดให้ดู ประกอบกันเข้าไปหลายๆถ้ามันสูงมากนี่หนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็ปรับระดับ ปรับระดับได้แต่เขามีข้อ เหมือนข้อ จำกัดด้วยนะครับว่าต้องขนาดไหนถึงจะใช้งานได้ดี นะเขาบอกว่าในคู่มือควรจะไว้ประมาณอย่างเงี้ย ก็ลองดู วิธีปรับก็กดนี่ แล้วก็ เคลื่อนที่ ควรจะอยู่ลักษณะนี้ ในคู่มือบอก อืม อ่ะเดี๋ยวไปลองดู เดี๋ยวก่อนนำไปใช้งานเดี๋ยวเสียบชาร์จก่อน สีเขียว วิธีเช็คที่บอกว่ามันมีอะไรนะสาม เดี๋ยวนะ ที่บอกว่าไอ้สามขีดเนี่ยตะกี้ที่ดูในคู่มือ เนี่ยอ๋อในแสดงว่าเต็ม เนี่ยมันมีที่ตะกี้ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปที่ว่าสองขีดสามขีดแสดงว่านี่เขาชาร์จมาให้ละ โอเคนำไปใช้งานได้เลยทีนี้ ผม จากการนำไปใช้งานมาเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ OSUKA ตัวเนี้ย ก็โอเค ก็คือใช้งานได้ ดีอ่ะแต่ว่าเวลาเราไปตัดกิ่งเล็กๆอาจจะไม่ไม่เหมาะต้องกิ่งใหญ่พอสมควรเพราะกิ่งเล็กมันจะมันจะเด้งๆหน่อย อันนี้จากการใช้งานผมเองนะ ของคนอื่นไม่รู้เป็นไงแล้วก็ผมว่ามันสะดวกที่ว่ามันมันแถมตัวต่อมาด้วย ที่ผมมาไปตัดให้ดูอ่ะเออมันก็โอเคแต่ว่าถ้านานๆมันอาจจะล้าหน่อยนะก็แล้วแต่ คนที่จะใช้งาน ก็ต้องรู้จัก เอ่อตัดไปแล้วก็พักไปอ่ะแต่คนอื่นอาจจะไม่เป็นนะแต่ผม ถือนานๆแล้วมันบางทีมันเหนื่อยเหมือนกันมัน น้ำหนักพอควรอ่ะ ก็ต้องตัดตัดไปพักไปอ่ะ ก็สรุปนะครับว่าผม <coughs> โอเคกับตัวนี้ หลังจากซื้อมา ใช้ เนี่ยเป็นรุ่นนี้ แต่ผมไม่ได้ทำไอ้ตัด ตอนอยู่ กิ่งที่มันอยู่ข้างล่างให้ดูนะผมก็ตัดแต่ว่าไอ้ตัวบน เพราะว่าซื้อมาโดยเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะเลย อ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชม